อ๋อนี่เป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เล็ก
ใช่ค่ะจำไม่ได้น่าจะประมาณ20ปีได้อะค่ะ
ประมาณ20ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะเป็น
คือเริ่มแรกที่รู้ว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยคือเจอฝุ่นแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเจอฝุ่นคือเยอะมาก
อืม
จำได้ว่าวันนั้นนะมีงานโรงเรียน
อ่าฮะ
แล้วก็คือว่ารู้สึกจะเป็นงานแข่งบอลหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ะกีฬาสักอย่างหนึ่ง
แล้วคือใช่แล้วเราต้องยืนอยู่ข้างสนาม
อืม
เราก็คือฝุ่นมาเยอะมาก
ฝุ่นตลบเลย
ตลบเลยเราหนีไปที่อื่นแล้วนะคะแต่ว่าอาการเนี่ย
ครับ
มันยังมีอยู่ใช่ค่ะคือมันยังมีอยู่ จากนั้นมาเรารู้ทันทีเลยว่าเราต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้วก็ถามคุณพ่อ
อ่า
คุณพ่อก็บอกเลยว่า พอเขาสังเกตดูอาการแล้วว่าพออากาศเปลี่ยน
ลูกแพ้ฝุ่น ครับ
เราก็จะเป็น
คนขี้แพ้นะเนี่ย
ไม่เคยชนะมาสักทีนึงค่ะ
<laughs> อาจารย์พิเชษฐ์คงเจอคนแบบนี้ปรึกษาเยอะมาก
ครับ แล้วก็คำตอบก็ง่ายมาก คำตอบง่ายมาก
อ่าฮะ
ไปกิน2แคปซูลต่อวัน
สองแคปซูลต่อวันใช่ไหมครั้งแรกที่มาเจอผลิตภัณฑ์บิมเนี่ย
ใช่ค่ะ คุณพ่อเป็นคนแนะนำบีมเพราะว่าคุณพ่อมีปัญหาเรื่องข้อเข่า
โอ้ อ่าฮะ
แล้วคุณพ่อทานบีมไปแล้วอาการดีขึ้นคุณพ่อเห็นว่าเราเป็นภูมิแพ้ค่อนข้างเรื้อรัง
เออ อืม
คุณพ่อก็เลยบอกว่า เนี่ย พ่อลองซื้อมาให้ทานลองทานดูวันละ1เม็ดก่อนนอนคุณพ่ออย่างนี้ก่อนค่ะ
เม็ดเดียวก่อนนอนเกิดอะไรขึ้น
เม็ดเดียว คือธรรมดาเนี่ยเวลาคุณแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัวแพ้กินกับข้าวด้วย
อืม
จะมีน้ำมูก ค่ะก็จะไม่เข้าครัวเวลาคุณแม่ทำกับข้าวก็จะปล่อยให้คุณแม่ทำอยู่คนเดียว
อ่า
วันนั้นคุณแม่เรียกแล้วก็ไปยืนอยู่ใกล้ๆคุณแม่คุณพ่อก็เดินมาถามว่า ภูมิแพ้เป็นไหม เราก็ ไม่เป็น
เออ
ไม่เป็น
อ่าฮะ
แล้วเราก็เลยแบบว่าสรุปเขาให้ทานวันละกี่เม็ด <laughs> คุณพ่อก็เลยบอกว่าจริงๆเจ้าเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้
อืม
แต่เราเป็นมานานละก็เลยเปลี่ยนเองเลยค่ะเช้าสองเย็นสอง
ในหลายๆท่านอาจจะไม่ได้คล้ายๆกับคุณสุวิดาก็ได้ที่
ครับ
แล้วดีขึ้นเลยเพราะอย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์เราเป็นอาหารเสริม
ครับ ครับ
นะครับมันก็คงต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็15วันที่อาจารย์ย้ำว่าในห้องทดลอง
คืออย่างน้อย 15 วัน เพราะเรายืนยันได้เช่นนั้น เพราะเราวัดวันที่ 15 เราไม่ได้วัดวันที่
ครับ
1 วันที่ 2 วันที่ 3 ไม่ได้วัดนะครับ
ระหว่างนั้นเราไม่ได้วัด
ถ้าหากผมอาจจะต้องไปขอไปวัดใหม่เมื่อวันเดียวในนี้ของคุณ
อ่า
วัดวันที่ 1 มันเป็นยังไง วันที่ 1 มันอาจจะให้ผลดีกว่าวันที่ 15 ใครจะไปรู้
อาจจะให้ผลดีเลยก็ได้ <laughs> ครับ
ก็คงยังไงก็คงไม่ทำนะฮะ
ครับผมขอบคุณคุณสุธิดาครับ